พาชมนกชมเขาแล้วก็แวะชนกระเป๋าญาติโยม
ใช่ใช่
ตอนนี้กำลังแวะชมกระเป๋าโยมอยู่ตอนนี้
ตอนนี้แวะชมอยู่
กำลังแวะเดี๋ยวโยมพีเดี๋ยวแวะไปหาถึงที่โยมมาร่วมทำบุญด้วยกันเนาะ
ครับมันมีพรมีพามีชาดกนะครับยกเป็นธรรมนิทาน
ครับ
วันนี้ก็จะแถมให้ญาติโยมได้หนึ่งเพื่อความสมบูรณ์ของการฟังธรรม
อ้าว
มาฟังเทศน์มหาชาติวัดพุทธวิหาร Amsterdam วันนี้
ครับ
กระผมก็จะได้ แหล่เป็นคติธรรมนิดหนึ่งเอาสั้นๆนะ
อ๋อครับผม
เขาเรียกว่า แหล่พระคุณแม่ สั้นๆใช่ครับ
โอ้แหล่พระคุณแม่ เอาอย่างนั้นนะ
มาฟังแหล่พระคุณแม่ ท่านบอกว่ารักใดไหนเล่าจะเท่ารักของแม่
อือฮึ
ที่มีแก่ลูก
อ๋อ
โบราณท่านปลูกปริศนาธรรมว่า ใครเอ่ยอุ้มไม่หนักเหนื่อยไม่พักรักไม่ลวงห่วงไม่เลิกเบิกไม่คิดผิดไม่แค้นตายแทนลูกได้
โอ้อันนี้คือปริศนาที่เขาผูก
ครับ
ครับ
ผู้นั้น ไซ คือแม่ของเราเอง
โอ้คือแม่ของเรา
ครับ ดังนั้นใครก็ตามที่มุ่งหวังความเจริญในชีวิตมุ่งหวังความเจริญในหน้าที่การงาน จะต้องเป็นลูกแก้วลูกขวัญลูกกตัญญู
โอ้อย่างนั้นนะ
ครับคือทำให้แม่ดีใจชื่นใจปลื้มใจสุขใจ
ครับ
ไม่ทำให้แม่ช้ำใจเสียใจทุกข์ใจ
อ่า
ครับเป็นไม้เท้ายามแม่แก่ชรา เป็นดวงตายามแม่แลไม่เห็น เป็นพยาบาลหมอบเฝ้าทุกเช้าเย็น เป็นแก้วเนรมิตสมจิตปอง เป็นทั้งสี่เป็นนี้ แล้วเราจะชื่อว่าเป็นลูกแก้วลูกขวัญลูกกตัญญู ครับเอาฟังแหล่พระคุณแม่สักนิดหนึ่งครับ นะว่าพ่อ ขึ้นชื่อนะว่าแม่ นี่มันอยากแท้ นะเป็นผู้รับกรรม เพราะรักลูกยา ในตา ดำดำ แต่เช้ายันค่ำแม่รำดูแล ลูกไปไหนมา อกมองหาไม่เห็น หน้าตึงอกเต้น อุตส่าห์ติดตามพ่อน้อยแม่หนูนะเลี้ยงดูเช้าค่ำป้อนข้าวอาบน้ำให้ลูกน้อยกินนม ยกลูกใส่ตักก้มพักลงจูบพิดโฉมโลมลูบพอชื่นอารมณ์ จะให้ลูกน้อย ละแสนงอนระงม อุ้มแนบกินนม เอาลูกก็อ่อนไม่เอา บางที่ปากอม หัวนมแม่อยู่ สองมือทั้งคู่ ยังกะกายเกา ทั้งขวนทั้งตี และแถมเนโดยฝีเท้า ยังถีบเอาที่อกมารดา ความชั่วหนักเบา ที่เช้าโฉดแม่ยังไม่โกรธ กลับยังเรียกหนูจ๋า บุญคุณใดเล่าก็จะไปเท่ามารดา และเมื่อได้ทรัพย์มาจงใช้หนี้เก่าไป เอาไปแทนคุณ ใบบุญของท่าน อย่าลืมคุณนั้นก็กันเสียเลย ง่ายๆยามนอนอย่าลืมมันนึกบันทึกใส่ใจเคารพกราบ ไหว้ จะเกิดมงคล
สาธ
จบุ เพียงนี้
อ่า